และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไปผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ปูปู ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่สิบแปดแผนสุดสัปดาห์
เด็กๆจ๊ะ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ทุกคนวางแผนทำอะไรกันจ๊ะ
จะกินอาหารอร่อย
พรุ่งนี้แม่หนูจะพาไปเข้าคลาสเปียโนวาดภาพและเข้าคลาสเต้นบัลเล่ต์ค่ะ
อืม
ผม ผมไปแคมปิ้งกับพ่อริมทะเลสาบปิ้งย่างอาหารอร่อยๆทาน
พรุ่งนี้หนูกับพี่ชายและพ่อแม่จะไปเที่ยวชมโลกใต้ทะเลกันค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะฮะ
หนูกับพี่ชายจะไปเที่ยวสวนสนุกกัน
บ๊อบบี้กับพ่อแม่ของเขาก็ไปเที่ยวกับพวกเราด้วยฮะ ทีมรบไดโนเสาร์พร้อมทุกเมื่อ
อุ้ยทีมรบไดโนเสาร์เหอะ
ทุกคนคงมีความสุขในวันสุดสัปดาห์ปูนปูน สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
เป็นอะไรไปจ้าแอบบู
แอบบูคิดถึงพ่อแต่ช่วงนี้พ่อควบกะตลอดเลยวันหยุดก็ไม่มีเวลาเล่นกับแอบบู
อ๋อ ไม่ต้องเสียใจไปนะจ๊ะ อืมรู้แล้วถ้าเธอคิดถึงพ่อแล้วก็งั้นให้ปูปูพาเธอไปหาท่านพรุ่งนี้ดีไหม
จริงนะฮะ
ก็จริงสิจ๊ะอีกเดี๋ยวครูจะโทรศัพท์ไปบอกแม่ของแอบบูให้
ไม่มีปัญหาปูนปูน
ได้ดีจังเลยพรุ่งนี้แอบบูก็จะได้เจอคุณพ่อแล้ว
แอบบู ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
แอบบู อรุณสวัสดิ์
ปูปูอรุณสวัสดิ์
เตรียมตัวพร้อมหรือยัง
เตรียมตัวพร้อมแล้ว
สคูบัสปูปู ขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน แอบบู นี่คือสถานที่ทำงานของพ่อเธอ ปูนปูน
ว้าว อากาศสดชื่นจังเลย พ่อฮะ
อ๋อแอบบู รู้ได้ไงว่าพ่อทำงานที่นี่อะจ๊ะ
ปูปูเป็นคนพาแอบบูมาฮะพ่อ
อ๋อขอบคุณมากปูปู
เอ๊ะเอ๊ะ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ต้องทำงานกลางแจ้งหลายชั่วโมง ดังนั้นก็เลยไม่มีเวลาเล่นกับแอบบู
ไม่ต้องเกรงใจ ปูนปูน
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคืออะไรเหรอครับ
คือผู้เชี่ยวชาญที่มีหน้าที่ปกป้องรักษาและสังเกตสัตว์ป่า
ถูกต้อง งานของพ่อคือการปกป้องนกต่างๆที่ใกล้จะสูญพันธุ์จ้ะ
ว้าว พ่อฮะแอบบูอยากจะไปชมนกน้อยที่พ่อดูแลได้ไหมฮะ
ได้เลยลูกรัก
นกน้อยสวยจังเลย ฮะเอ้ยพ่อฮะผมกลัว เออ หลบกันหลบกันกลัว
แอบบูไม่ต้องกลัวนกช้อนหอยหงอนไม่ตามมา
แต่ผมยังได้ยินมันร้องอยู่เลยอ่ะเอ้ย ผมกลัว
แย่แล้วนั่นลูกนกช้อนหอยหงอน
พ่อฮะ นกช้อนหอยหงอนคืออะไรเหรอฮะ
มันเป็นสัตว์ที่ประเทศเราคุ้มครอง ถูกขนานนามว่าอัญมณีตะวันออก เป็นนกที่หาได้ยาก
เจ้านกน้อยน่าสงสารจังเราช่วยมันเถอะฮะ
ไม่รีบแอบบูพ่อจะเรียกเพื่อนร่วมงานนำเครื่องมือมา มีลูกนกช้อนหอยหงอนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้โอเคฉันจะรีบไป ต้องรีบช่วยมันลงมาก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันจะเจ็บหนักกว่านี้ ทำยังไงดี
จริงสิ ปูปูนายช่วยพาลูกนกลงมาได้หรือเปล่าล่ะ
ฉันช่วยได้นะสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน ลูกนกอยู่บนต้นไม้ ต้องรีบช่วยลงมา กู้ภัยที่สูงเราควรเลือกโหมด รถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาแล้วปูนปูน
เย้
คุณพ่อแอบบู ผมจะใช้บันไดส่งคุณขึ้นไปช่วยนก
พ่อฮะ
หืม
พ่อถือผ้าขนหนูทำไมอ่ะ
เพราะพวกลูกนกขี้ตกใจ มันจะป่วยได้ง่าย ถ้าตกใจกลัวมากๆ ดังนั้นก็เลยต้องใช้ผ้าขนหนูปิดตามัน เพื่อที่จะลดอาการตกใจของมัน
อ๋อ พ่อฮะ พ่อต้องช่วยลูกนกลงมาให้ได้นะ
มั่นใจได้ พ่อทำได้แน่จ้ะ
เริ่มการกู้ภัย
ไม่ต้องกลัวเจ้าหนูน้อย ฉันมาช่วยชีวิตนายแล้ว ปูปู ช่วยตัดยางไม้ออกหน่อยจะได้ไหม
เครื่องยิงเลเซอร์ทำงาน
อ๋อ
ฮะ
อืม
ขอบคุณกัปตันทีมดับเพลิงปูปู
ไม่ต้องเกรงใจปูนปูน
พ่อฮะ ปีกของเจ้านกน้อยเหมือนว่าจะบาดเจ็บแล้วล่ะ
มันทำปีกตัวเองหักตอนที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะ
นกน้อยผู้น่าสงสาร
ไม่ต้องห่วงนะลูกพ่อจะรักษามันให้หายแอบบู ลูกป้อนน้ำสิ
อืม พ่อฮะ ทำไมต้องป้อนน้ำด้วยล่ะ
ลูกนกที่บาดเจ็บจะอ่อนแอถ้าตอนนี้มันได้ดื่มน้ำสะอาด กำลังจะฟื้นคืน
อ๋อ
แอบบู ช่วยพ่อหยิบแท่งไม้หน่อยได้ไหม
โอเค จัดไป อืม อ่ะ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว พามันกลับไปดูแลสักระยะก็ปล่อยสู่ธรรมชาติได้
พ่อเก่งมากเลยฮะ
เสร็จแล้ว วันนี้เป็นวันหยุด แอบบู ลูกอยากไปเที่ยวไหนล่ะ พ่อจะพาไป
ไชโย แอบบูอยากบินบนท้องฟ้าได้เหมือนนกน้อยจัง
เรื่องจิ๊บจ้อย กัปตันปูปูถนัดที่สุด ปูนปูน
เราไปกันเถอะ แอบบู
อืม
กัปตันปูปูทะยานฟ้า
ตอนนี้นกช้อนหอยหงอนเหลือน้อย เราจึงทุ่มเทเวลาเพื่ออนุรักษ์มัน ไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปจากโลก
ถ้าพวกมันสูญพันธุ์จะเป็นยังไงเหรอฮะ
พวกมันก็จะหายไปจากโลกนี้ บนโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมากมาย พอรวมกับคนแล้วก็เกิดเป็นระบบนิเวศเช่นปัจจุบัน ถ้าสัตว์ชนิดหนึ่งสูญพันธุ์ จะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม รวมถึงห่วงโซ่อาหารด้วย
ดังนั้นการปกป้องสัตว์เท่ากับปกป้องธรรมชาติด้วย ปูนปูน
ผมเข้าใจแล้ว พ่อน่ะกำลังปกป้องโลกนี้ พ่อก็คือซุปเปอร์ฮีโร่ <laughs> พ่อฮะ
หืม
แอบบูไม่อยากจากพ่อไปเลย
แอบบู พ่อจะอยู่ที่นี่ ปกป้องสัตว์ทั้งหลาย ลูกอยู่บ้านดูแลตัวเองกับแม่ให้ดีๆนะ เป็นลูกผู้ชายที่เข้มแข็ง รู้ไหมจ๊ะ
อืม แอบบูจะปกป้องแม่ให้ดีๆฮะ
อืม
บายบายฮะพ่อ
บายบาย
อืมอืม
เตรียมตัวพร้อมหรือยังแอบบู
อืมเตรียมตัวพร้อมแล้ว บายบายฮะพ่อ
สคูบัสปูปูขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน
แอบบูจะเป็นคนเข้มแข็งและเก่งเหมือนพ่อ
เฮ้
<laughs>
รอยยิ้มของทุกคนมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
สถานีเกล็ดความรู้
เฮ้
เด็กๆทุกคนจ้าในชีวิตของเราพ่อแม่จะมีงานแล้วก็ธุระต่างๆอยู่เสมอ ไม่สามารถอยู่เคียงข้างเราได้ตลอดนะจ๊ะถ้าเราเห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจพวกท่าน หัวใจของพวกท่านจะอบอุ่นมากขึ้นและมีพลังมากขึ้นจ้ะ
คุณครูแซนดี้แล้วเราจะเห็นอกเห็นใจและเข้าใจพวกท่านยังไงล่ะครับ
อืมยกตัวอย่างเช่นช่วยพวกท่านทำงานบ้านเป็นการแบ่งเบาภาระ ใส่ใจเรื่องงานและทักทายพูดคุยให้มากๆนะจ๊ะ
ดังนั้นเราต้องทำตนเป็นเด็กดีและรู้จักโต ปุนปุน
<laughs> วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้าลาก่อนทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งรถเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป
หัวหน้าดับเพลิง
อยู่ที่นี่
นายอำเภอไฟแดง
ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น